สวัสดีครับบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจิ้น บ่าวจิ้นกำลังสิกินข้าวเที่ยงนะครับ กำลังสิตำบักหุ่งนะครับ นี่นะครับบักหุ่งบักหุ่งน้อยนะครับ <laughs> กำลังสิตำบักหุ่งกินข้าวเที่ยงนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นก็สิตำบักหุ่งนะครับ แล้วก็ มีปิ้งไก่นะครับบ่าวจิ้นซื้อมาจากในบ้านนะครับ แล้วก็มีแกงหน่อไม้นะครับ มีต้มหน่อไม้นะครับ ที่แม่เพิ่นต้มไว้นะครับ ตั้งแต่มื้อวานนะครับเมื่อคืน อ่าคลิปมานอนนาบ่าวจิ้นก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิตำบักหุ่งนะครับ มาเบิ่งฝีมือของบ่าวจิ้นตำบักหุ่งนะครับ <laughs> ตำบักหุ่งกินเที่ยงนะครับ ต้องปอกเปลือกก่อนเนาะเอา <laughs> บักหุ่งมันเหี่ยวนะครับมันเหลืองแล้วนะครับ ล้างบักหุ่งก่อนเนาะนี่นะครับ แมงวันอยู่หน้าบ่าวจิ้นก็หลายนะครับ เพราะว่า มันมากับอ่า บางเทื่อมันก็มากับปุ๋ยขี้ไก่นะครับ แล้วก็มากับงัวนะครับ บางเทื่อก็ บางเทื่อมันได้กินอาหารกินข้าวมันก็ มันก็มานะครับ ถือว่าแมงวันหลายนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ มัน หน้าฝนนำนะครับ หน้าฝน ถ้าแมงวันมาตอมพวกกับข้าวกับหยังก็บางเทื่อก็ สิเกิดโรคแบบอหิวานะครับ เจ็บท้องเนาะต้องระวังนะครับ <laughs> คุณพ่อคุณแม่คือบ่มากินข้าวเนาะมันเที่ยงแล้ว สิเที่ยงแล้วนะครับ บ่กินข้าวเที่ยงบ่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินตำบักหุ่งกับบ่าวจิ้น <laughs> บ่าวจิ้นกำลังสิตำบักหุ่ง กินข้าวเที่ยง นี่มาเบิ่งตอนบักหุ่งบ่าวจิ้นนะครับ <laughs> ตอนบักใหญ่หนึ่งนะครับ อันนี้ <laughs> นี่นะครับ นี่แหละเนาะ ตามภาษา คนโสด นี่นะครับ คนโสดนะครับ บ่แม่นคนโฉดนะครับ <laughs> เดี๋ยวว่าจินสิตำบักหุ่งนะครับ อืม บักพริกนะครับ เลือกเอาบักพริกไอ้ที่มันสุกก่อนนะครับนี่บักพริก บักพริกกาเอามาจากสวนนะครับ สวนหน้าฮ่องปงนะครับ ที่คุณแม่ปลูกนะครับ นี่ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ ปลูกเองกินเองนะครับ บักฮุงก็เอามาจาก หน้าคือกันนะครับ หน้าฮ่องปงนะครับ บ่ได้ซื้อเขานะครับ ถ้าเราอยากยังก็ปลูกเอาเองเนาะ นี่นะครับบักพริก ใส่บักพริกลงไป พอนะครับ เดี๋ยวมันเผ็ด เผ็ดเดี๋ยวมัน กินบ่แซ่บนะครับ เพราะว่าบักฮุงก็บ่หลาย พริกส่ำนี้ก็พอละ เดี๋ยวสิเผ็ดโพด บักพริก หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเม็ดนะครับ แล้วก็กระเทียม นะครับ ใส่กระเทียมลงไป นะครับ ตำให้ละเอียด แล้วก็เอาผักหุ่งใส่นะครับ ปกตินะครับ ถ้าเขาตำขายเขาก็สิใส่เครื่องก่อนนะครับ <laughs> ก็สิใส่พวก ปูดองใส่บักเขือเทศใส่บักนาวลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ปลาร้าลงไป นะครับ แต่นี่เขาตำตำมันนอกเนาะเขาก็ใส่บักฮุ้งลงไปแล้วก็จังปรุงนะครับ ปรุงแล้วก็ บักนาวนะครับ นี่ นาว อืม นาว อืมเป็นน้ำดีนะครับบักนาว โยนลงตารางไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวโพดนะครับ บักนาวแล้วก็ปลาร้านะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ นี่นะครับ ปลาแดกนะครับ หรือว่าปลาร้านะครับ ปลาร้าลงไป เทเลยนะครับ เพราะว่าคือสิบ่มีหนอนดอกนะครับ ตึ๊บ สิมีกลางบ่ฮะ ปลาร้าแล้วก็ ผงชูรสนะครับผงนัวนะครับ นี่นะครับผงนัวนะครับ ใส่หน่อยนัวหน่อยใส่หลายนัวหลายนะครับ แต่บ่าวจิ้นก็ ใส่ นิดนึงนะครับ
Okay. Yeah.
ปรุงตามใจชอบเนาะตามใจคนกินนะครับ ผงชูรสแล้วก็น้ำปลานะครับ ใส่น้ำปลานิดนึง อ่า อย่าใส่หลายนะครับเดี๋ยวมันเค็มเข้ากัน ชิมเลยนะครับ ทำเองกินเองใส่ช้อน อืม จางนะครับขาดปลาแดก ขาดปลาแดกขาดปลาแดก คุณพ่อกับคุณแม่ยังบ่มาเลยนะครับมันบ่หิวข้าวเที่ยงบ่ ขาดปลาร้านะครับ นี่ของแท้ต้องมีหนอนนะครับ ต้องระวังหนอน อืม แซ่บแล้วนะครับ ตำบักหุ่งบ่าวจิ้น กินกับปิ้งไก่ ปลาบ่าวจิ้นที่ไปใส่เบ็ดก็ยังบ่เบิดนะครับยังขังอยู่เฮือนนะครับ ขังอยู่ในคุนะครับ ปลาดุกกับปลาคอนะครับ ปลาดุกอาจจะสองสามโตนะครับปลาคอใหญ่ ตัวหนึ่งแล้วก็ ปลาคอน้อยอยู่สองโตนะครับ ถ้าใส่เบ็ดย่ำใดก็ได้กินนะครับ ขังไว้ถ้ากิน ปิ้งกินป่นกินต้มกินนะครับ ถ้าเฮา ขยันไปใส่ก็ได้อยู่นะครับ แต่ตอนนี้มันบ่มีเหยื่อนะครับ ต้อง บ่าวจิ้นว่าสิเข้าไป อำเภอเลิงนะครับสิ้นเดือนนะครับอาจจะซื้อเหยื่อหวกเข้ามานะครับ มาใส่เบ็ด นี่นะครับตำบักหุ่งของบ่าวจิ้นนะครับ หน้าตาเป็นจังซี่นะครับ ครับส้มตำบ่าวจิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บนะครับ ถึงหน้าตาสิบ่ เป็นตาอร่อยกะแซ่บนะครับ นี่ แล้วก็ปิ้งไก่นะครับ ปิ้งไก่บ่าวจิ้นซื้อมาจากในบ้านนะครับ ปิ้งไก่ นี่นะครับ ผลไม้ก็มีนะครับ บักม่วง ม่วงสุกกับกล้วยสุกนะครับบักกล้วยกล้วยสุกก็เอามาจากหน้าคือกันนะครับ ของกินมีทุกอย่างนะครับ หน่อไม้ที่ คุณแม่แกงเมื่อวานนะครับ แกงหน่อไม้เดี๋ยวหน่อไม้เดี๋ยวบ่าวจิ้น แกะหน่อไม้อีกก่อน เดี๋ยวบ่อิ่มนะครับ นี่หยอดเดียวก็พอ นะครับ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวกับบ่าวจิ้นนะครับ แมงวันกับสิหลายนิดนึงนะครับ ลองชิมตำบักหุ่งมึงก่อนดู แซ่บบ่ ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง เอิบ โอ้ยมีในพอ อืม อืม แซ่บครับ ครับครับ หน่อไม้นะครับหน่อไม้ต้ม อืม กุยคำใหญ่ๆ นะครับ อืม อืม อืมครับครับ เดี๋ยวแกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้ อืม อืม นี่ลูกโดดป่ะมาครับ <coughs> ทำบ่เผ็ด มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินข้าวเที่ยงน้ำบ่าวจิ้นเนาะ ถ้าใครยังไม่ทันกินข้าวก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับมากินยั่ว <laughs> นี่นะครับ อืม ครับครับ ปิ้งไก่นะครับ ปิ้งไก่ อืม ไม่ได้แกะออกจากไม้ครับกินข้าวปิ้งได้ครับ อืม เข้ากันเลย อืม ใส่ช้อนน้ำนี่เลยแหละ นี่ครับ อืม เดี๋ยวบ่าวจิ้นขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ ให้ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นเด้อครับ ขอบคุณครับ